เคยสัญญาว่าจะซื้อของให้ลูกไหมครับ อาจจะเป็นคำสัญญาประมาณว่า ถ้าหนูสอบได้เกรด 4 จะซื้อของเล่นให้ ไม่ว่าจะเป็นการสัญญาซื้อของเล่นให้ลูก สัญญาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงหูฉี่ให้คนรัก หรือสัญญาว่าจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวในวันหยุด เราทุกคนมีแนวโน้มที่จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำตามสัญญานั้น นี่อาจฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป แต่การยึดมั่นตามคำสัญญามีพลังมากกว่าที่คุณคิดครับ บริษัทของเล่นยักษ์ใหญ่ในอเมริการู้เรื่องนี้ดี และนี่คือสิ่งที่พวกเขาทำ เมื่อวันคริสต์มาสใกล้เข้ามาถึง บริษัทของเล่นจะออกแคมเปญการตลาดใหม่ เพื่อโฆษณาของเล่นที่อยู่ในกระแส เช่นตัวการ์ตูน หรือหุ่นยนต์ที่เด็กๆเห็นได้จากแอนิเมชันเรื่องโปรด ซึ่งมีราคาค่อนข้างแพง เมื่อเด็กๆเห็นเข้าก็จะเริ่มเรียกร้องจากพ่อแม่ให้ซื้อให้ โดยเสียงเงี้ยวง้าวข้างหูตลอดเวลา สุดท้ายพ่อแม่ก็จะแบบ เอาไว้เป็นของขวัญคริสต์มาสนะลูก คำสัญญาเกิดขึ้น และพ่อแม่ก็คิดอยู่ในใจว่าต้องเริ่มเก็บตังค์ซะแล้ว แต่บริษัทของเล่นจะกระจายสินค้าดังกล่าวในปริมาณที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็น คือพูดง่ายๆว่ามันขายไม่พอแน่นอนครับ พอถึงวันคริสต์มาส พ่อแม่ก็จะหาซื้อของเล่นตัวโปรดที่สัญญาไว้กับลูกๆไม่ได้ ลงเอยก็เลยต้องยอมซื้อของเล่นชิ้นอื่นให้ลูกแทน ไม่งั้นลูกคงโวยวายลั่นร้าน แน่นอนว่าลูกไม่พอใจ แต่ลูกจะทำอะไรได้ล่ะ คือที่จริงก็ทำได้ ก็คือร้องไห้งอแง แต่ตัวพ่อแม่ต่างหากล่ะครับที่ทำอะไรไม่ได้ เพราะของมันหมด หาซื้อยังไงก็หาไม่ได้ จากนั้นเมื่อผ่านช่วงคริสต์มาสไป บริษัทของเล่นก็จะเริ่มกระจายสินค้าให้ตรงตามความต้องการมากขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อลูกได้เห็นของเล่นที่ตัวเองอยากได้ในห้างอีกครั้ง คราวนี้ลูกจะร้องขอให้พ่อแม่ซื้อ โดยใช้คำพูดศักดิ์สิทธิ์ว่า ก็สัญญาไว้แล้วอ่ะ ในกรณีนี้คิดว่าพ่อแม่จะทำยังไงครับ ไม่มีทางเลือก สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องซื้อของเล่นชิ้นนั้นให้ กลายเป็นว่าเสียเงินถึง2ต่อ กลไกที่เกิดขึ้นเบื้องหลังไม่ใช่แค่เพราะว่าพ่อแม่ต้องการทำตามสัญญาหรอกนะครับ แต่เพราะว่าเราทุกคนยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเป็น ในกรณีนี้เรายึดมั่นต่อการเป็นคนที่ทำตามสัญญา ซึ่งมันเป็นแรงขับให้เราตัดสินใจลงมือทำบางอย่างในเวลาต่อมา การยึดมั่นของเราเพิ่มระดับขึ้นได้ ย้อนไปยุคสงครามเกาหลี ทหารอเมริกันส่วนหนึ่งถูกจับเป็นเชลยศึก และส่งไปยังค่ายกักกัน ซึ่งแบ่งเป็นค่ายของเกาหลีเหนือกับค่ายกักกันของจีน ซึ่งเป็นพันธมิตรของเกาหลีเหนือ ในขณะที่ทหารเกาหลีมีนโยบายทรมานนักโทษให้ถึงที่สุด เพื่อเค้นข้อมูลที่ต้องการ ซึ่งก็ไม่ค่อยจะได้อะไรมากนัก แถมนักโทษก็ยังพยายามจะหลบหนีอยู่ตลอดเวลา คือเรียกได้ว่าไม่ได้รับความร่วมมือใดๆจากนักโทษเลย ที่ค่ายของจีนกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ จีนใช้ไม้อ่อนซึ่งสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่า จนถึงขนาดที่ว่าหลังจบสงครามไปแล้ว สหรัฐเรียกตัวทหารที่เคยเป็นเชลยศึกเข้ามาเพื่อศึกษาวิธีที่จีนใช้ ทหารจีนจะเริ่มต้นด้วยการพูดคุย และให้ทหารอเมริกันอธิบายถึงข้อบกพร่องของสหรัฐ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกประเทศจะมีข้อเสียของตัวเองจริงไหมครับ รถติด ทางเท้าไม่ดี มลพิษเยอะ นี่คือเรื่องทั่วไปที่ไม่เกี่ยวใดๆกับการทหาร และทหารอเมริกันก็รู้สึกเหมือนแค่เม้าท์มอยกับใครสักคน อย่างน้อยมันก็ทำให้พวกเขารู้สึกดีกว่าการอยู่เงียบๆในห้องขัง จากนั้นทหารจีนก็จะบอกให้พวกเขาเขียนรายละเอียดขยายความถึงเรื่องที่ไม่ดีเหล่านั้นเพิ่มเติม ซึ่งก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับสงคราม คือก็แค่มีกิจกรรมอะไรให้ทำสักหน่อย ดีกว่าอยู่เฉยๆเบื่อๆ เมื่อได้ข้อมูลเหล่านั้นมา ทหารจีนก็จะนำไปพูดออกอากาศในวิทยุ ซึ่งจะเผยแพร่ไปทั่วค่ายกักกัน โดยระบุชื่อทหารที่เป็นคนให้ข้อมูล ด้วยการขอให้ทำเรื่องที่คล้ายๆกับการเป็นสปายล้วงข้อมูลมาทีละนิด ในที่สุดทหารอเมริกันผู้ซึ่งทนต่อการถูกทรมานได้ในระดับสูง กลับค่อยๆยึดมั่นต่อบทบาทการเป็นสปายให้กับทหารจีนมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายค่ายกักกันจีนคือค่ายที่มีอัตราการพยายามหลบหนีต่ำมาก ยิ่งกว่านั้นครับ ทหารอเมริกันด้วยกันเองนี่แหละ ที่ทำหน้าที่คอยสอดส่องและแจ้งต่อผู้คุมเมื่อเห็นนักโทษด้วยกันทำผิดกฎหรือพยายามจะหลบหนี ก็เหมือนกับการยอมซื้อของเล่นให้2ชิ้นซ้อนนั่นแหละครับ เมื่อเรายึดมั่นกับคำขอเล็กๆแล้ว เรามีแนวโน้มที่จะยอมทำตามคำขอที่ใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆ เราไม่ได้ยึดมั่นเฉพาะกับสิ่งที่เราพูด บ๊อบ ฮูเวอร์ คือนักบินทดสอบเครื่องบินและนักบินเพื่อการแสดงที่มีชื่อเสียง ครั้งหนึ่งหลังขึ้นบิน เขาพบว่าเครื่องบินเกิดติดขัดและดับลงกระทันหัน แต่ด้วยความชำนาญ ฮูเวอร์พาเครื่องร่อนลงจอดได้ แม้ตัวเครื่องจะได้รับความเสียหายรุนแรงพอสมควร แต่ตัวเขาปลอดภัยอย่างปาฏิหาริย์ สิ่งแรกที่เขาทำคือการตรวจสอบถังน้ำมัน และก็เป็นอย่างที่เขาคิด แทนที่จะเป็นน้ำมันเครื่องบินปกติ เครื่องของเขาถูกเติมด้วยน้ำมันเครื่องบินเจ็ต เมื่อฮูเวอร์กลับถึงสนามบิน เขาเรียกหาช่างเครื่องที่เป็นผู้ดูแลเครื่องยนต์ของเขาก่อนขึ้นบินทันที ช่างเครื่องซึ่งเป็นเด็กใหม่ รู้ดีว่าตัวเองทำผิดพลาด น้ำตาของเขาเริ่มจะไหล เขากลัว ตัวสั่น และมั่นใจว่าคงต้องตกงานอย่างแน่นอน แต่ฮูเวอร์เดินเข้ามาโอบไหล่เขา และบอกกับเขาว่า ผมมั่นใจครับว่าคุณแค่ทำพลาด ผมรู้ว่าคุณดูแลเครื่องยนต์ได้ดี เพราะงั้นเครื่อง F-51 ที่ผมจะบินพรุ่งนี้ ฝากดูแลให้เรียบร้อยทีนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเครื่องยนต์ของฮูเวอร์ซึ่งได้รับการดูแลโดยเด็กชายคนดังกล่าวทุกครั้ง ไม่เคยมีปัญหาแม้แต่ครั้งเดียว มนุษย์เราไม่ได้ยึดมั่นเฉพาะกับสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นนะครับ แต่เรายังยึดมั่นกับสิ่งที่คนอื่นเชื่อว่าเราเป็นด้วยเช่นกัน